เอาว่าป่ะ
ฮอตยี่สามแล้วค่ะ ไม่หมดนะ ยังไง ยังไง
ลบตะกร้าออกไม่สั่ง ปักสองห้าศูนย์สองเก้าศูนย์คือเก่า
ทุกคนไปอัปเดต TikTok กันก่อน F นะคะ ใช่
อ่ะทุกคนใครได้ราคาไหนบ้างเร็วๆ
พี่
คนน่ะ
งั้นหนูทำผมทรงอะไร
บักคือคือ
สวยแล้ว
บักคือคือสั่งไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งไม่ได้พอปัดหัวปุ๊บ
บ่มีไฟสั่ง
ไม่มีเลย คืออะไร
ไม่ปลอบใจตกเครื่อง ปลอบใจตกเครื่องครั้งที่แล้ว
เนี่ยยาแก้ยาฆ่าเชื้อที่ดีที่สุด
พี่เออแต่เดี๋ยวหนูต้องไปนั่งโน่น ทำตรงไหนดีวะ ไม่เป็นเกาะอกเลยนะ
สั่งแล้วนะขอบคุณครับ
ปล่อยผมข้างหลังแล้วก็เก็บข้างหน้า แล้วเก็บเก็บอย่างนี้แล้วก็มาถักเปียตรงนี้ลง
เนาะ
อ่าได้สองร้อยหกเจ็ดรีบสั่งเลยนะครับคุณพี่
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วตัวเอง
หก โมง
พี่พี่ขอทุ่มหนึ่งได้ไหม สีผมออกหมดแล้วเนี่ย ตะกร้าที่หนึ่งขึ้นสองหกเจ็ดค่ะ ใครอยากได้กดตะกร้าได้เลย ใครอยากได้กดตะกร้าได้เลย ใครได้ราคาสองหกเจ็ดตะกร้าไหนขึ้นเลยนะคะพี่ๆกดเลยนะกดเลยนะ ตะกร้าไหนขึ้นราคาดีกดเลยเด้อ ได้ไหมได้ไหม ว่าไงตัวเองว่า
เขาไหนจะเปลี่ยนให้แต่ไม่เป็นไรไม่เปลี่ยนก็ได้
ไม่เปลี่ยนแล้วเหรอ
ไม่เปลี่ยนหรอก มันขึ้นตามๆกันมาแล้ว เดี๋ยวสลับ
สุขไหลไหลที่นอนกอดไอายทุกคืนฝันเห็นหน้า บ่อยากตื่นคือจะมีความสุขหลายคิดฮอดหา
อ่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรกดให้ตะกร้าฮอตแบบ
แต่คน
ตะกร้าฮอตแบบตัวเองแบบจะหมด ให้ฮอตแบบว่าฮอตแบบฮอตแบบไม่มีคนซื้อได้ไหม
โอ้ย
มีคนสั่งแล้วมีคนสั่งแล้ว ยาฆ่าเชื้อดีกว่ายาหมอบอกแม่นครับ อ่ะสั่งไม่ได้ค่ะสั่งไม่ได้ค่ะไพ่หมดไพ่หมด ปัดโถอ่านเมนตะกี้ยี่สิบคน มาดูจริงๆเหรออ๋อ
ไม่พี่เขาช่วยสอดส่องไง พี่เขาช่วยสอดส่องตะกร้าให้
ถึงว่าคนกำลังจะซื้อ
เขาสอดส่องตะกร้าให้
ดูรีวิวในตะกร้าได้นะครับผมดูรีวิวในคลิปก็ได้ได้หมด ยาฆ่าเชื้อมันสีคือคุณคุณ แม่นนะ สีคือดีมันแหละ แผลเขามันเป็นยังไงมันเหมือนเหมือนแค่เอาด้ายมาใส่เฉยๆใช่ไหม
ใช่
แต่มันก็ เขาว่าเป็นซื้อไม่ได้ยืนยันไม่ได้อ๋อขอบคุณครับคุณเว โอ้ยใจดียังเลยคนนี้
เนี่ย
<laughs> ซื้อไม่ได้ยืนยันไม่ได้เดี๋ยวพี่เขาซื้อครับบอก
แม่ทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ แม่ต้องไปอัปเดต TikTok ก่อนหรือเปล่า แล้วทำไม TikTok ถึงให้อัปเดตพร้อมกันทุกคนงงมาก
เพราะว่ามันหนาเกินไปนะพลาสติกเนี่ย แล้วมันทำให้มันหันแล้ว นิ้วตัวอื่นมันเป็นติดมันปวด โอ้ตะกร้าขึ้นมาสี่ขีดแล้ว
พี่พี่ขากดตะกร้าได้เลยนะ
เร็วมากเลย
คู่จิ้นอาโล่อยู่ข้างหลัง ใครวะ
พี่บิว
พี่บิวอยู่ไหน
เดินไปไหนแล้ว รออัปเดตค่ะแม่ทำไม่เป็นต้องลูกกลับมาทำให้ ได้ครับแม่แม่รอติดตามในทางนี้เลยแม่จะได้ราคาเดิมสองหกเจ็ดให้เฉพาะแม่คนเดียวเลยแม่ คนเดียวเลยแม่แน่นอนถึงจะลงไลน์แล้วแม่ก็ยังได้ราคาสองหกเจ็ดนะครับแม่ตะกร้านี้นะครับแม่เพิ่มใส่ตะกร้าในตะกร้าไว้นี่ แม่คิดกดสั่งซื้อ กดสั่งซื้อปุ๊บ กดสั่งซื้อปุ๊บ มันจะบอกว่าซื้อตอนนี้แม่ไม่ต้องซื้อแม่เอาใส่ตะกร้า
กดยืนยันได้เลยนะพี่ๆ เพราะว่าจริงๆมันได้แค่ในไลน์นะตัวเอง
เออเดี๋ยวลูกเรากลับมาทำให้ เดี๋ยวลูกเรากำลังมา
คุณพี่ทั้งสองคนเลยพิธีกรสุดหล่อสาวสวยของเรานั่นเองเอาวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ จังซี่อีสานตลาดแตกต้องขอต้อนรับทุกทุกท่านที่เดินทางเข้ามาถึงด้วยตอนนี้เราอยู่
ป๋อตะกร้าคือขึ้นฮอตครับวะ
กดยืนยันให้หนูหน่อยสิ
ยืนยันได้เด้อ อันกดเบิ้งซื่อๆยังไงคุณ เป๊ะเลยโบเหน่งโบเคลื่อน
กดยืนยันให้หนูหน่อยสิ
นะเดี๋ยวเรา
พี่พี่ๆอ่าใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยนะคะ
แม่ทางมีมีมี
พี่พี่ๆตัวนี้เกลือมันนุ่มมากเลยนะคะ เกลือละเอียดนุ่มไม่บาดผิวนะคะ ใครใช้ไม่เป็นอะไรสอบถามได้เลยนะ สอบถามได้เลยนะ ใครได้ไปแล้วใช้ไม่เป็นก็บอกได้นะคะ
แม่ทางแม่มีมี
ราคาปกติสองเก้าศูนย์ วันนี้ให้ในราคา สองหกเจ็ด ได้สองกระปุกเลยนะ
เผ็ดชา
แล้วก็ไฟเบอร์เด้อพี่น้องผู้ใดทายปวดบิดเด้อ
มีทางด้านของนี่เลยค่ะ
ผู้ใดทายยาก
รสหมูสับต้มยำ
ตอนนี้คือไม่มีคนใหม่เข้ามาดูเราเลยนะ เราต้องยังไง
นะไวไวรสหมูสับสำหรับน้องๆหนูๆค่ะที่ทานเผ็ดไม่ได้
ใช่
เตอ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 
ให้ความเรียกว่าหอม